สังเกตไหมว่าถ้าเราไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราไปหยิบเนื้อก็ได้ค่ะ หรือผักหรือผลไม้ที่มีป้ายว่ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสินค้ามันดูมีราคาขึ้นมาเนาะสาเหตุมันมาจากอะไรนะ ข้อหนึ่งค่ะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เก่งในเรื่องของการเล่าเรื่องค่ะ เพราะสินค้ามันมีเรื่องราว มันก็จะมาพร้อมกับความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้สินค้าเนี่ยขายได้ในราคาดีนะคะ ข้อที่สองค่ะ ความนิยมอันแพร่หลายของร้านอาหารญี่ปุ่น ทราบไหมคะว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดอยู่ทั่วโลกเลยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ร้าน ก็นำพาให้สินค้าทางการเกษตรของญี่ปุ่นขายดีไปด้วย ข้อที่สามค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมีนโยบายในการสนับสนุนให้นำสินค้าทางการเกษตรมาแปรรูปให้เกิดมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ข้อสี่ค่ะ นอกจากจะสนับสนุนให้มีการแปรรูปแล้วเขายังสนับสนุนให้ส่งออกด้วยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ มีคนอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่อยากจะทำอาหารญี่ปุ่นกินเองที่บ้าน คนกลุ่มนี้แหละค่ะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำให้สินค้าทางการเกษตรของญี่ปุ่นขายได้ดีในระดับซูเปอร์มาร์เก็ตต่างประเทศ